ซื้อมาเพราะความรู้สึกว่าเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยอยากได้ว่ะถามจริงๆก็คือจำเป็นไหมจริงๆก็เลยตอบเลยว่า ไม่ สวัสดีครับบอยครับกลับมาอีกแล้วกับช่องบอยเนาะจริงๆก็ไม่อยากเปิดด้วยคำว่าสวัสดีซะเท่าไหร่จริงๆ วันนี้เรา มาคุยเรื่องเกี่ยวกับว่าของที่ผมซื้อจริงๆมันเหมือนกับการ review เพราะเดิมทีแล้วก็คือผมก็ไม่รู้อะไรเลยแต่ว่าวันหนึ่งก็รู้สึกว่า มันจำเป็นขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่ผมซื้อมาอย่างแรกเกี่ยวกับ rig เรียกว่า rig แล้วกันก็เป็นแบบ rig ติดกล้องแหละก็คือใช้ติด iPhone เทปแรกที่ถ่ายก็คือใช้ iPhone ก็ที่เพ้นรองเท้าก็ใช้ iPhone แล้วก็ติดกับตัวนี้ ซึ่งมาซื้อคือถามว่าจริงๆแล้วมันจำเป็นไหมจริงๆถ้าเกิดเรามีคนถ่ายอ่ะมันก็ไม่จำเป็นหรอกแต่ว่า เราไม่มีคนถ่ายสิคือผมทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันก็เลยดูแบบยุ่งยากถ้าเกิดจะแบบถ่ายให้นิ่งอะไรเงี้ย ถ่ายด้วย iPhone ตอบเลยว่ามันไม่ได้แบบ work 100% น่ะถ้าเกิดกล้องมือถือคุณไม่ได้ดีมากขนาดนั้นซึ่งยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้ iPhone ออกมาเป็นรุ่น iPhone 12 แล้วมันก็ ชัดกว่า iPhone 11 เยอะมากซึ่งตัวกล้องของผมเนี่ยมันก็ได้มาจาก iPhone 11 Pro Max ตัวนี้ซื้อเป็นเครื่องสุดท้ายก่อนที่เขาจะแบบหยุดขายนั่นแหละเพราะว่าแบบ ในวันนั้นก็คือพอซื้อมาเพราะราคา iPhone คือตกทันทีก็เลยแบบ ซื้อละว่าด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้จริงๆแล้วก็คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ สิ่งที่ทำหรอกแต่ว่าก็คืออยากอวดของ อยาก review แต่ว่า คือการผมเชื่อว่าจริงๆอ่ะคือในสมัยเนี้ยการ review ของต่างๆคือคุณต้องมีความรู้เกี่ยวกับของชิ้นนั้น เยอะพอสมควรแต่จริงๆอ่ะคือผมไม่รู้อะไรเลยเว้ยซึ่งสิ่งที่อยากอวดอ่ะก็คือ rig กล้องครับซื้อมาเพราะความรู้สึกว่าเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยอยากได้ว่ะถามจริงๆก็คือจำเป็นไหมจริงๆก็เลยตอบเลยว่า ไม่หรืออาจจะจำเป็นเมื่อมันต้องใช้จริงๆคือเดิมทีแล้วอ่ะผมอ่ะใช้กล้องอารมณ์ประมาณแบบ mirrorless แบบกล้องเรียกว่าไงเดีย mirrorless เก่าเลย ก็ไม่เชิงเก่าแหละปี55ปี54ก็คือ มีแบบเนี่ย หนักมากบอกเลยว่าถ้าเทียบกับกล้องสมัยนี้ในปี 2021 นี้นะก็คือกล้องเนี้ยมันหนักมากหนักมากจนรู้สึกว่าเฮ้ยคือ คุณเอาเวลาช่วงนั้นน่ะไปซื้อกล้องอะไรมาเพราะว่า แต่จริงๆก็คือแบบผมก็ได้หลายงานจากกล้องแบบนี้มาแต่ว่ามันหนักมาก หนัก สำหรับคนที่ใช้กล้อง mirrorless แบบอารมณ์แบบ EOS 5D Mark II เนี่ยคือใช้กันจนถึงทุกวันนี้เลย ราคาก็ยังตกบ้างไม่ตกบ้าง แต่จริงๆก็ตกไปเยอะแล้วถ้าเทียบกับกล้องสมัยเนี้ยผมเชื่อว่าอย่างกล้องตัวที่ถ่ายข้างหน้าผมเนี่ยก็ยอมรับว่ารู้สึกแย่เพราะว่าพวกถ่ายสมัยเนี้ยถ่าย YouTube ถ่าย Vlog อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ่ายด้วย iPhone อะ ไม่ตอบโจทย์คือผมว่าความชัดเขาสู้เขาไม่ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีคนดูก็เท่านั้นเอาจริงไหมเพราะว่ารู้สึกว่า แปลกแล้วก็ไม่มีคนดู แต่ว่าคือตอนเนี้ยถามว่าถ้าเกิดว่าไปถ่ายที่ไหนถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยผมก็ยังใช้กล้องพวกนี้ถ่ายอยู่เพราะว่า ผมว่าเลนส์มันดีแล้วก็ภาพที่ถ่ายได้ก็คือดีชัดแบบ มันมีความแบบโบเก้เบาๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวงานก็คือดีถ้าเกิดว่าใครแบบอยากเห็น งานก็คอมเมนต์ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดู อ่ะเดี๋ยวแปะดูเลยก่อนไม่เป็นไร ก็คงไม่มีคนคอมเมนต์
ไม่มีคนคอมเมนต์
เอาล่ะจริงๆแล้วที่พูดมาทั้งหมดอ่ะก็คือไม่มีอะไรออกทะเลเราออกทะเลไปเยอะละ ก็คือของที่ผมซื้อมาเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็ซื้อมาวันก่อนเราเพิ่งได้ ไม่ทัน77ด้วยซ้ำแต่ว่า ก็ซื้อมาแหละ ก็คือเป็นตัวนี้เป็น Camera Rig ครับ เอาจริงๆนะตอนแรกอ่ะ กะซื้อมาใช้กับตัว Canon ตัวนี้แหละ Mirrorless ปรากฏว่า มันใส่ตัวนี้ไม่ได้ครับมันใส่ตัวนี้ไม่ได้จริงๆก็คือว่าเหมือนกับกล้องของเราที่มันใส่ได้คือมันใส่ได้กับ Canon แต่ว่าไม่ใช่ Canon Mirrorless ครับมันเป็น Canon มันเป็นโทษเฮ้ยมันเป็น Canon EOS M50 เอ๊ะ นั่นแหละก็คือมันเป็นตัวที่ถ่ายก็คือมันเป็น EOS M50 ของเรามันจะเป็นตัวเล็ก แต่ว่าไม่ใช่ Mark II นะก็คือว่า ต้องอ่าน detail รายละเอียดแบบเยอะก็คือต้องอ่าน detail อะก่อนที่จะซื้อของอะซึ่งด้วยความที่ตอนแรกเราจำไม่ได้ว่ากล้องที่เราใช้อะมันรุ่นอะไรอะไรเงี้ยก็เลยแบบเราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะใช้ได้เคสมันน่าจะแบบใช้กันได้จริงๆไม่ใช่คือ คนละรุ่น คือใช้ได้กับรุ่นตัวที่กำลังถ่ายอยู่แต่ไม่สามารถใช้ได้กับ Mark II 5D อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เซ็งนิดนึงแต่ก็อีกนั่นแหละ ก็คือซื้อมาแล้ว ก็ถามว่ามันดีไหมมันก็มีความ work ผมว่าถ้าเกิดเอาไปถ่ายแบบถ่ายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ่ายแพนกล้องต่ำๆอ่ะมันก็จะง่ายกว่าการที่แบบคุณจับกล้องแต่ถามว่าน้ำหนักที่เราถืออ่ะ มันก็เพิ่มขึ้นด้วยผมบอกเลยว่าหนักพอสมควรถ้าเทียบกับความรู้สึกถ้าเกิดถือกล้องธรรมดา EOS M50 ที่แบบกล้อง เบาๆแบบตัวเล็กแค่เนี้ยตัวเล็กแค่เนี้ย คือคุณจับอย่างเงี้ยมันง่ายเว้ยแต่ว่าจับ แบบ camera rig ใหญ่ขนาดเนี้ยผมบอกเลยน้ำหนักบวกเพิ่มอีกประมาณ2โลอย่างต่ำอ่ะก็คือก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีเนาะอะไรเงี้ยก็ต้องเช็คด้วยอันนี้แนะเตือนสำหรับคนอื่นที่ซื้อของออนไลน์ด้วยความที่ผมซื้อผ่านแบบ ออนไลน์ต่างประเทศด้วยมันก็เลยเหมือนถูก ราคาที่ผมได้มันก็เลยแบบเหมือนเหลือประมาณ 1,700 1,800 ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันถูกกว่าราคาที่ปกติ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันใช้ได้มันใช้ work คือที่พูดก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คืออวดแหละอวดของที่ซื้อมาก็มี rig ตัวนี้ ก็คือตัวถือกล้องแผ่นกล้องก็คือทำสวยแหละอะไรเงี้ย อวดนี้นิดหน่อยเดี๋ยว ส่ง เดี๋ยวจะให้เห็นตอนภาพที่ประกอบเสร็จ อันนี้ก็คือซื้อมา 1,700 1,800 ไม่รวมไอ้นี่นะไม่รวมลำโพงตรงนี้ไอ้ไมโครโฟนตรงนี้นะอันนี้ซื้อแยกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้มาก็คือไฟที่ซื้อมาล่าสุดคือแบบไปถ่ายจะไปถ่ายคลิปบ้านเพื่อน แล้วเพื่อนแบบเหมือนเพื่อนชน <laughs> คือแบบเป็นความแบบอุบัติเหตุแหละมันเป็นอุบัติเหตุเราก็ ไม่ได้พูดอะไรมากแต่ว่าก็พูดแค่ว่ารู้สึกว่ากล้องแตกกล้องไม่ได้แตกคือแต่กล้องล้มจากบนขาตั้งกล้อง ผมว่าผมก็พยายาม save แล้วแต่คือดึงไม่ทันจริงๆมันก็เลยแบบ นั่นแหละมันก็เลยโขกเอา ผมว่ามันเหมือนมันโดนนิดนึงอ่ะก็คือมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ ไฟหน้ากล้องแตกคือไฟไม่ได้แตกแต่ว่าตัวที่ติดกับตัวไฟอ่ะแตกก็เลยรู้สึกว่าเราก็เลยไปซื้อตัวนี้มาเป็นตัวไฟ ที่ติดก็คือสว่างนัวๆตอนเราถ่ายอยู่ ซึ่งอีกสักพักแบตก็จะหมดซึ่งสำหรับใครที่แบบชอบคลิปนี้ก็ดูนะอะไรเงี้ย เช็คละเอียด ก็แนะนำสำหรับคนที่แบบจะซื้อของผ่านออนไลน์ก็คือต้องเช็คให้ดีละเอียดอย่างดีไม่งั้นก็จะพลาดแบบผมได้อะไรเงี้ย อีกอย่างนึงจะพูดก็คือ ก่อนหน้านี้ผมทำเกี่ยวกับ paint ใช่ไหม ผมอยากให้สำหรับใครที่สนใจก็ ทำตามที่ว่าเนี่ยจะดีมาก ชื่นชอบกดไลค์ใช่กดแชร์สวัสดีครับ